สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC มาร่วมพูดคุยกันกับทีมงานหลังบ้านครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันตามภาษาครับมา บ่ได้พ้อกัน2-3มื้อตามเคยครับ มื้อใดน้องกลับมาก็บ่ได้ไลฟ์ครับมื้อใดน้องกลับไปเฮาก็ขึ้นไลฟ์คุยกันเนาะครับเนาะ ตามแบบฉบับ ทีมงานหลังบ้านครับ นะครับพี่น้อง มื้อนี้เขามีไลฟ์สดช่องใดอยู่บ่ครับ หรือว่า บ่าวโทนมาขึ้นไลฟ์ช่องเดียว บ่น่าเป็นไปได้น่าสิมีช่องอื่นนำ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC มาร่วมพูดคุยกันครับ กับเรื่องเล่าว ที่เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ สวัสดีคุณสุนทรอีลาถึงโดมแล้วยูทูบเบอร์ลุมเต็มเลย <laughs> น้องไปใสหมองหันกะชุ่มกะเย็นน้องไปใสหมองหันกับเป็นเงินเป็นทองร่ำรวย น้องไปใสหมองหันกับม่วนซื่นโฮเซลพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใด น้องไปพุ่น ยูทูบเบอร์ทางพุ่นกะคึกคัก เสียงหัวเราะโฮเซล ไอ้ยอดวิวก็ขึ้นเงินก็มี เงินมีทอง ทาโถมเข้ามา เสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะก็ เห็น น้องมานี่ทางนี้ก็คึกคัก เพราะว่าสิเป็นช่อง YouTube หลังบ้านหรือว่าช่อง ไอ้พ่อแม่องค์อิงหรือว่า ไอ้เรื่องราวต่างๆนะครับพี่น้องมีแต่เรื่องดีๆครับน้องไปไสก็ดีหม้องหั้นครับ เต็มเลยแม่นครับคือ ก็อย่างที่เห็นล่ะพี่น้อง น้องเหมือนกันกับว่า มีแรงดึงดูดเนาะครับเนาะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างให้เขามาหาโตน้องนะ มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีที่ถาโถมเข้ามาครับ แต่ว่าคือพลังความเรื่องบ่ดีน่ะ มันก็สิแพ้เรื่องที่ดีไปเองนะครับ น้องเฮ็ดอิหยังก็มีแต่เรื่องดีๆน่ะนะ แต่ตอนนี้คือเรื่องหลักๆที่กำลังเป็นประเด็นกันก็คือว่า เรื่องของบุญกฐินครับพี่น้อง เรื่องของบุญกฐินเนาะ ที่ทางวัดเพิ่นจัด กำหนดการบุญกฐินทางวัดก็คือ วันที่ 4 วันที่ 5 พฤศจิกายนครับ วันที่ 4 วันที่ 5 พฤศจิกายน เป็นมื้อกำหนดการจัดบุญกฐินของวัดบ้านหนองคูครับ แล้วก็ต้นกฐินต้นมื้อวาน ที่พระอาจารย์บุญหนุนได้นำมาให้ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งมื้อวานนี้ ต้นกฐินต้นนี้ เกิดขึ้นจากเงินที่แม่หน่อยใส่ซองถวายพระอาจารย์บุญหนุนครับ ใส่ซองถวายในงาน งานหนึ่ง งานแรกก็คือ ยกเสาเอกเสาโท งานยกเสาเอกเสาโทที่พระอาจารย์บุญหนุนมาทำพิธียกเสาเอกเสาโทให้เฮือนน้อง เฮือนหลังนี้นะครับ แม่หน่อยใส่ซองถวายพระอาจารย์แล้ว แต่เงินในซองพระอาจารย์บ่นำไปใช้ครับ พระอาจารย์นำมาสร้างเป็นต้นกฐินในครอบครัว ชื่อครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋ง ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย แล้วกะเวลากลับมาน้องไปใส่บาตร ไปไหว้พระอาจารย์ ไปทำบุญอยู่วัด กะแม่หน่อยก็ใส่ซอง พระอาจารย์ก็เอาเงินตัวนั้นมาใส่ต้นกฐินต้นนี้ครับ พระอาจารย์ว่าเป็นเงินของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นเงินของพ่อเอกแม่หน่อย เป็นเงินของครอบครัวน้อง บ่อยากเอาไปใช้ อยากสิให้น้องต่อบุญน่ะ อยากสิให้แม่หน่อยทำเป็นต้นกฐินให้ครอบครัวแม่หน่อย เพื่อที่สิมาต่อบุญ ก็เลยนำต้นกฐินต้นนี้กลับมาไว้บ้านน้อง แล้วก็บอกให้ไอ้แม่หน่อยเชิญชวนแฟนคลับ FC ว่าผู้ใดอยากร่วมต่อยอดกฐินต้นนี้ ก็ให้โอนมาหาแม่หน่อยเพื่อที่สิต่อยอดกฐินต้นนี้นะพี่น้อง แต่ก็มีกระแสพ่อแม่พี่น้อง FC หลายคนเป็นห่วงเรื่องเงินที่สิโอนเข้าบัญชีแม่หน่อยว่ามันสิสับสนบ่ มันสิวุ่นวายบ่ เป็นหยังคือบ่โอนเข้าบัญชีวัดพุ้นนะ ซึ่งก็คือการที่เฮาสิโอนเข้าบัญชีวัดเด้อพี่น้อง โอนเข้าบัญชีวัดก็คือการทำบุญกับวัดนะ โอนเข้าบัญชีวัดคือการทำบุญกับวัดครับ ซอยเหลือค่าไฟฟ้า ซอยเหลือ หรือว่าสิร่วมทำบุญสร้างนั่นสร้างนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของทางวัด คือเฮาโอนเข้าวัดโดยตรงครับ แต่สำหรับผ้าป่า กองผ้าป่าหรือกองกฐิน เฮาตั้งต้นนอกวัดครับ คนที่สิเป็นคนตั้งต้นกฐิน หรือว่าคนตั้งกองผ้าป่าขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่สิไปนำถวายวัด เพิ่นก็สิตั้งไว้ที่เฮือนเพิ่นนะครับ เพิ่นตั้งต้นกฐินไว้ที่เฮือนแม่หน่อยครับ คือเป็นกองกฐิน เป็นต้นกฐินของแม่หน่อย คือต้นนี้ ผู้ใดอยากต่อยอดต้นกฐินต้นนี้ ต้นนี้เป็นครอบครัวแม่หน่อยแล้ว ผู้ใดสิต่อกิ่ง ต่อก้าน ต่อยอด ต่อใบ ต่อผลออกไป ก็ต้องมาร่วมต้นนี้ครับพี่น้อง ต้นนี้ก็คือต้องโอนเข้าบัญชีนี้ แล้วเราถึงจะรวมยอดต้นนี้ไปทอดที่วัด เป็นกฐินสามัคคีครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาโอนไปวัดเลยมันก็บ่แม่นกฐินน่ะ เพราะว่ากฐินมันต้องตั้งต้นนอกวัด แล้วไปทอดในวัดครับ เข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นห่วง ย้านเกิดดราม่าว่าเป็นอันนั้นอันนี้ ย้านเป็นกรณีมีคนตรวจสอบจั่งซั้นจั่งซี้ คือ ถ้ามีคนตรวจสอบ เฮาก็พร้อมให้ตรวจสอบครับ สวัสดีคุณพรภัยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณนกครับ ถ้ามีคนตรวจสอบก็พร้อมให้ตรวจสอบครับ แต่ผู้ใดล่ะสิมาตรวจสอบ เพราะว่ากฐินเฮาเป็นคนตั้งต้นกฐิน ถึงแม้ว่าสิบ่มีพ่อแม่พี่น้อง FC มาต่อกิ่งต่อก้านต่อดอกต่อยอดของต้นกฐินต้นนี้ เฮาก็พากันต่อเอง ถวายเองคือเก่าครับ แต่ FC หลายคนเพิ่นอยากสิร่วมต้นกฐินต้นเดียวกันกับครอบครัวแม่หน่อย เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของเพิ่น บุญกฐินก็คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาแล้วครับ 1 ปี 1 วัด จัดบุญกฐินได้ครั้งเดียวครับพี่น้อง 1 วัด 1 ปีจัดได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งบ่สามารถที่สิตั้งต้นกฐินเองได้ เพราะน้องยังอายุน้อยอยู่ เพราะบุญกฐินนี่คือบุญที่เฮาทำ เฮาทอดถวายแล้วเฮาสิได้บุญหลายครับ สวัสดีต้นพริกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ บินได้แต่ไม่เหมือนนกเนาะครับเนาะ คือนี่คือการทำบุญครับ บุญใหญ่จั่งใดก็ต้องมีกระแสอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่หน่อยก็ว่าอยู่ดอก เฮาตั้งใจสิเฮ็ดบุญ ก็ยังเกิดปัญหาขึ้นมา เพิ่นก็อันนี้อยู่ดอกเพิ่น แต่ว่า ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิเซารับแล้วเด้ครับ แบบบ่รับโอนแล้ว แต่ว่าในเมื่อตั้งใจสิเฮ็ดแล้วนะ ก็เฮ็ดให้มันสุดครับ แล้วผู้ใดโอนมา สลิปมันมีบอกอยู่แล้ว ร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญ แล้วแม่หน่อยเพิ่นก็มีสองบัญชีครับ บัญชีร่วมทำบุญคือบัญชีออมสิน ส่วนบัญชีมาลัยน้องอะคือบัญชีกรุงไทยครับ แฟนคลับ FC เพิ่นฮู้ดีเนาะครับเนาะ สวัสดีคุณมาลีครับผม สวัสดีครับ ใช่ครับ ตามนั้น เดี๋ยวทำบุญด้วยครับ ส่วนผู้ใดสิทำบุญก็คือถ้ามีบัญชีแม่หน่อย หรือว่ามีกลุ่มเฟซ กลุ่มไอ้บ้านฮัก กลุ่มอิหยังจั่งซี้เนี่ย มีบัญชีออมสินแม่หน่อยก็คือ โอนไปบัญชีออมสินแม่หน่อย แล้วก็ส่งสลิปให้แม่หน่อยครับ แม่หน่อยเพิ่นก็สิจดชื่อ จดชื่อนามสกุล แล้วก็ยอดเงินจำนวนเท่าไหร่ในการร่วมทำบุญครั้งนี้ เพิ่นมีสมุดบันทึกไปแล้วครับเล่มหนึ่ง แล้วก็คนที่โอนมาเมื่อวานนี่คือไล่จดไปแล้วครับ หลายเติบแล้ว เป็นหน้ากระดาษแล้ว เพิ่นก็สิมาไล่จดเรื่อยๆครับ โอนเข้าออมสิน โอนเข้าออมสิน ส่วนโอนเข้ามาลัย โอนเข้ากรุงไทยครับพี่น้อง เฮาได้บุญนำกันครับ หรือผู้ใดโอนแล้วบ่ฮู้สิทักบอกแม่หน่อยจั่งใด ทักมาหาบ่าวโทนได้ครับ บ่าวโทนก็สิจดชื่อไว้คือกัน แต่ว่าให้โอนร่วมบัญชีเดียวกันครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาทำต้นกฐินต้นเดียวกันครับ บ่าวโทนก็สิทำกฐินต้นนี้แหละครับ ต้นเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง ต้นเดียวกันกับแม่หน่อยนี่แหละ บ่าวโทนสิบ่ตั้งต้นใหม่ครับ แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดครับพี่น้อง วัดเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอีหยัง เพิ่นสิเอาไปบูรณะส่วนใด อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นครับ แต่ตอนนี้ก็คือมันยังเป็นเงินของเฮาอยู่ มันยังเป็นเงินของไอ้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ ยังเป็นเงินของแฟนคลับ FC อยู่ ยังไม่ใช่เงินวัดเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นเงินวัดก็คือมื้อที่เฮาทอดถวายวัดนั่นคือเป็นเงินวัดครับ แต่นี่คือการตั้งต้นกฐินเด้อพี่น้อง ตั้งต้นกฐินต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจอยู่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นห่วง หลายคนเป็นห่วง กลัวเกิดเหมือนกันกับไอ้ทางบ้านกอไก่ บ้านกอไก่นั่นคือเพิ่นเปิดรับสร้างวัดแม่นบ่ เพิ่นเปิดรับบริจาค เพื่อที่จะนำเงินไปสร้างวัด ซื้อที่ดินสร้างวัด อันนั้นคือรับบริจาคครับ หรือเฮาจะไปเอาซองไปย่างแจก อันนั้นคือการเรี่ยไรครับ แบบไปแจกเฮือนนั่นซองหนึ่ง ไปแจกเฮือนนี่ซองหนึ่ง แล้วก็ถือย่างไปบ้านนั่นบ้านนี่ แต่อันนี้คือเราตั้งต้นที่บ้านครับ แล้วเฮาก็แค่บอกบุญผ่าน ผู้ใดสิร่วมก็คือร่วมครับ ผู้ใดบ่ร่วมก็บ่ได้บังคับกันครับ นี่คือการสร้างบุญนะครับ แล้วก็ผู้ใดสิสร้างบุญสิร่วมบุญ หลายๆ คนคิดว่าได้ร่วมบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นสิ่งที่ดีครับ ปริ้นสลิปที่ส่งมาเลยดีไหม บ่าวโทน เหมือนเขาทำกัน ปริ้นสลิปอันนั้นน่ะ สลิปเนี่ยที่เพิ่นเฮ็ดน่ะ คือเพิ่นสิโอนเงินแล้วแม่นบ่ โอนเงินแล้วปึ๊บ มันสิมีบันทึกด้านล่าง บันทึกความทรงจำอิหยังนี่ล่ะ ในสลิปเงินน่ะ เพิ่นก็สิพิมพ์ในสลิปนั่นแหละครับว่าร่วมทำบุญ เขาก็ส่งมา ส่งให้ในกลุ่มบ้านฮักในหยังที่บ่าวโทนไปเห็นไปอ่านเบิ่งน่ะ ในสลิปทุกใบเพิ่นสิร่วมทำบุญกฐิน ร่วมทำบุญกฐิน ร่วมทำบุญกฐิน อันนี้มันตรวจสอบได้ครับ บ่ต้องห่วง ถ้ามีคนมาตรวจสอบ เฮาก็พร้อมให้ตรวจสอบ บางคนก็เป็นห่วงเรื่องภาษี เรื่องภาษีบ่ต้องห่วงครับ เรื่องภาษีจั่งใดก็เสีย เพราะว่าจากการที่ไปศึกษาเรื่องภาษีมาแล้ว บุคคลธรรมดา ถ้ามีเงินผ่านบัญชี มีรายได้ มีอะไร 10 ล้านบาทภายใน 1 ปี ส่วนต่างจาก 10 ล้านไปนั่น เจ้าต้องเสียภาษีครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ตั้งแต่ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตอนนี้ก็ประมาณ 8 เดือน 8 เดือน ใกล้จะถึง 10 ล้านแล้วเงินหมุนเวียนนะพี่น้อง ซึ่งก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเงินอีหยังแน่เนาะ แม่น้อยก็ว่า เออ มันหมุนหลาย แต่ว่าเฮาก็ต้องไปยื่นนะครับ เฮาต้องไปยื่นภาษีไว้อยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากนั้นมันก็สิเป็นส่วนต่าง ถ้าเขาให้เสียภาษี เฮาก็ต้องเสียครับพี่น้อง อย่าพยายามหลีกเลี่ยงภาษีเลยครับ มันบ่ดีดอก คันเขาเสียก็ให้เขาเสียไป มันถูกต้องแล้ว สวัสดีครับคุณ PCH สวัสดีครับ สวัสดีคุณวิไลพร สวัสดีครับ คือการทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ แค่ประกาศออกไปเนี่ย แค่ถ่ายคลิปอัพคลิปลงไปนี่ คนทักเข้ามาร่วมทำบุญกับน้องหลายแฮงครับ โดยที่เขาบ่ได้ไปสนใจเลยว่า โอนมาแล้ว ก็คือเขาได้ทำบุญแล้ว เขาบ่ได้ไปคิดว่าสิมีประเด็นอิหยังขึ้นมา แต่คนที่คิดว่ามันจะเกิดประเด็นนี่คือว่าเขาอาจสิเคยพบเจอเรื่องพวกนี้มาแล้วเนาะครับเนาะ เขาก็ทักท้วงมา มันถูกต้องแล้ว ถูกต้องที่เขาทักท้วงมา แต่ว่าบางทีว่าเฮาก็เฮ็ดตามแบบของเฮานะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปคิดอิหยังแบบ ขนาดเงินในกระเป๋าเฮาว่าซั่นเถาะ เอ้า ขนาดเงินในกระเป๋าเฮา เฮาก็ยังจกออกไปทำบุญเลย แล้วเงินพ่อแม่พี่น้องโอนมาทำบุญเนี่ย เฮาสิเอามาเก็บไว้เป็นของเจ้าของอยู่บ่ การเอาเงินผู้อื่นร่วมทำบุญกับเฮาเนี่ยมาใช้มันบาปนะ แล้วครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งบ่เคยคิดที่สิเฮ็ดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับ มันเป็นบาป มันเป็นเวรเป็นกรรม เงินได้มาเนี่ย เงินที่พ่อแม่พี่น้อง FC ให้มาลัยน้ำใจมาเนี่ย น้องก็พยายามที่สิทำบุญทุกทาง บ่ว่าสิพ้อคนขอทาน บ่ว่าสิพ้อผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่ไส นั่งอยู่ไส เฮ็ดอิหยังอยู่ไส น้องสิทำบุญทุกอย่างทุกทางเลยครับพี่น้อง คือเป็นคนสายบุญอยู่แล้ว ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้มาร่วมบุญนำน่ะนะ บ่แม่นหยังดอกครับ นี่คือกฐิน อยากให้ด้วย อยากให้ได้ทำบุญด้วย ไผทำบุญเขาไม่ได้บังคับ แล้วแต่คนจะทำค่ะ ไม่ทำก็ไม่มีใครว่านะ ไม่มีใครว่าครับ สวัสดีครับคุณสุชาติ คนโอนไม่เคยพูดเรื่องทำบุญ แต่ให้คนที่ไม่ กับมันก็เป็น ก็บ่เข้าใจนะ บางคนก็ห่วงน้องแบบ ห่วงเกิน ห่วงบางทีห่วงจนด่าแม่ด่าพ่อเขาพุ้นเด้ <laughs> ห่วงบางเทื่อห่วงจนด่าพ่อด่าแม่เขาเลยครับ ผมก็ยังงงอยู่ เออ เป็นพ่อแม่ทำไมไม่มีปัญญาดูแลลูกจั่งซี้นะ เพิ่นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งกว่าพ่อกว่าแม่เขาห่วงอีก เอ้า แล้วฮู้ได้จั่งใดว่าเขาบ่ดูแล คุณวิไลพร สวัสดีครับ ซุมคนบาปบ่เข้าใจดอกบ่าว นอนกรนดังๆ ใส่ <laughs> ไผนอนกรนดัง เขาใส่เสียงเอฟเฟกต์ เขาถ่ายรูปผมตอนนอนแล้วเขาก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไป ผมก็บ่ซีเรียสดอกครับ สวัสดีคุณนักรบชายแดน สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มอุบล ผู้เฒ่าสายเลาะครับ สวัสดีครับ ลูกพี่ตูรู โดโดเสียงหวานครับผม สวัสดีคุณโคนันเฉลิมรัตน์ครับ สวัสดีครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้อง ไอ้เรื่องที่เฮาไปร่วมทำบุญอยู่ที่บ้านนา ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนั้นเป็นครอบครัวของน้องน้ำตาลเนาะครับเนาะ ครอบครัวของน้องน้ำตาล เฮาไปเฮ็ดนี่ นี่เป็นครอบครัวที่บ่แม่นครอบครัวแรกที่เฮาไป พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นบ่ เฮาก็เคยไปไอ้ของแม่ใหญ่อีหยังน่ะ อยู่ที่เพิ่นไปเต้นอยู่ศาลแม่ฮันนี่น่ะ น้องเห็นในคลิปน้องก็อยากไป เฮาก็พาน้องไป อันนี้น้องเห็นในติ๊กต็อกแล้วน้องอยากไป ครอบครัวก็พาน้องไปครับ แล้วพอเฮาไปเห็นแล้วเฮารู้สึกว่าความเป็นอยู่ของครอบครัวนี่มันช่างน่าสงสารอีหลีครับพี่น้อง เป็นครอบครัวที่น่าสงสาร เพราะว่าแม่เพิ่นเนี่ยเพิ่งหายจากอาการป่วย เพิ่งออกจากโรงพยาบาล เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ แขนขาอ่อนแรง ย่างบ่ได้ แล้วก็เฮือนเนี่ย ก็ได้ผู้นำชุมชนซอยกันคนละไม้คนละมือ หาเงินมาเพื่อที่สิมาสร้าง เฮ็ดเป็นห้องมุงหลังคาให้ พอเฮาได้มาไปเบิ่งชีวิตความเป็นอยู่แล้ว เฮาก็รู้สึกว่าน่าจะมีคนที่ซอยเพิ่มเติมให้ พอเฮากลับมาบ้านกะทางน้าช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็ว่าสิไปซอยดูแลต่อ เพราะว่าเพิ่นก็เคยทำแบบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ คือ 1 ปีเพิ่นสิสร้างบ้านให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสหนึ่งหลังครับ ปีนี้เพิ่นก็เลยเลือกที่สิไปสร้างให้กับคุณแม่วราพรกับน้องน้ำตาลเนาะครับเนาะ ที่ครอบครัวครับ อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาครับ ครับผมคนใจบอดครับที่คิดแบบนั้น ร่วมกันทำบุญกับอีหล่ากันครับพี่น้อง แม่นครับ ร่วมทำบุญกันครับพี่น้อง 5 บาท 10 บาท บาทหนึ่ง 2 บาท ได้หมดครับ เป็นการต่อยอดกฐินเนาะครับเนาะ และที่สำคัญคือเงินพ่อแม่พี่น้อง FC โอนมาเนี่ย เฮาได้นำมาเป็นต้นกฐินต่อยอดกฐินแล้ว ทางครอบครัวเฮาก็สิเอาเงินของพวกเฮาต่อยอดเข้าไปอีกครับพี่น้อง ร่วมถวายกฐิน รอติดตามได้ครับว่าวันที่ 4 วันที่ 5 พฤศจิกายนเนี่ย ต้นกฐินของน้องบ้านแม่หน่อย ครอบครัวน้องอิงเนี่ย จะมียอดกฐินเท่าไหร่ แล้วก็สิมีรายชื่อคนร่วมทำบุญจักคน บ่มีขาดตกบกพร่องแน่นอน ใกล้ๆ มื้อเนี่ย บ่าวโทนสิมานั่งไลฟ์สดอ่านชื่อให้ฟังเลย ผู้ใดร่วมทำบุญเท่าใด เท่าใด เท่าใด รายชื่อผู้ใดขาดตกบกพร่อง ขาดตกหล่น ทักเข้ามาได้ครับ พร้อมที่จะให้ตรวจสอบ ใกล้ๆ มื้อสิมาไลฟ์สดนั่งอ่านแบบนี้เลยครับ คุณอันนั้นอันนี้บริจาคร่วมทำบุญเท่านี้ คุณอันนี้ร่วมทำบุญเท่านี้ คุณอันนี้ร่วมทำบุญเท่านี้ สินั่งอ่านให้ฟังเลยครับพี่น้อง รับรองว่าโปร่งใสครับ เป็นบุญกฐินที่ใสสะอาดครับ แล้วก็บริสุทธิ์ใจ แล้วก็สิได้บุญเต็มๆ พ่อแม่พี่น้อง FC สิได้บุญเต็มๆ ครับ เพราะว่าตอนนี้ที่วัดบ้านหนองคู พระอาจารย์บุญหนุนกำลังสร้างบูรณะโบสถ์ แล้วโบสถ์เนี่ย ยกช่อฟ้าใหม่ครับ ยกช่อฟ้าใหม่ บัดนี้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ร่วมในช่อฟ้าที่จะยกในโบสถ์หลังนี้ ก็คือว่าเฮาก็สิได้บุญกันสองต่อสามต่อได้พี่น้อง ในการร่วมบุญครั้งนี้ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากทำบุญกับครอบครัวน้องกะโอนมาครับ บัญชีแม่หน่อย บัญชีออมสินครับ หรือว่าผู้ใดอยากทำบุญกับทางวัดกะโอนบัญชีวัดได้ครับ หรือว่าผู้ใดอยากสร้างต้นกฐินมาเอง เพื่อที่สิมาทอดถวายเองอยู่ที่วัดบ้านหนองคูกะสร้างต้นกฐินมาเองได้ครับ บ่ว่ากันครับพี่น้อง กฐินสามัคคีตั้งเป็นร้อยๆ ต้นแล้วนำไปถวายวัดเดียวกัน ใครอยากจะไปร่วมต้นไหนก็เชิญ แม่นครับผม งวดนี้ถ้ามา 115 150 252 ผมพร้อมโอนครับ แต่ถ้าไม่มาผมก็พร้อมโอน <laughs> ร่วมบุญนำกันครับพี่น้อง น้องสาวหมอนอิงไปไหน ทำไมไม่เห็นขึ้นรถตู้ เพิ่นก็ขึ้นรถตู้นั่นแหละครับ เพิ่นมาตอนรถตู้สิออกครับ เพิ่นกลับบ้านเพิ่นเนาะ บัดนี้พอแต่เฮาสิเดินทางไปบ้านแพง เพิ่นก็มาขึ้นรถตู้อยู่นี่แหละครับ แต่เฮาจังหวะที่ถ่ายคลิปอาจจะมีบางช่องที่เห็นครูหมอนอิงเด้อ บางช่องอาจสิบ่เห็นนะครับเด้อ เพราะว่าบางช่วงบางจังหวะเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะ เฮาให้เป็นเวลาส่วนตัวของครอบครัวน้องครับ บางช่วงบางจังหวะที่น้องพร้อม ครอบครัวน้องพร้อมสิออกเดินทาง แต่งตัวอิหยังเรียบร้อย เฮาก็สิถ่ายคลิปอัปเดตให้เบิ่งครับ แต่คลิปบ่าวโทนถ่ายอัพไป 2 ชั่วโมง บ่สามารถที่สิอัพได้ บ่าวโทนลบเลยครับ <laughs> งืดหลาย งืดโทรศัพท์เจ้าของหลาย จักมันเป็นหยังแหม ไลฟ์สดเยอะครับวันนี้บ่าวโทน อีหล่าไปโดม อ๋อ น้องไปฮอดโดมก็เลย คนไปเบิ่งทางพุ้นเนาะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ บ่าวโทนก็มาไลฟ์เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง FC อยากฮู้รายละเอียดอิหยังมาเบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะ บ่าวโทนก็มานั่งไลฟ์จังซี่แหละครับ คือคุยตามประสาครับ ตามประสาทีมงานหลังบ้าน ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันเนาะ ผู้ใดทักหาแม่หน่อยแล้ว ส่งสลิปแล้วทักไปหาเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่ทันอ่านก็รอให้เพิ่นอ่านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าผู้ใดโอนแล้ว หาเฟซเพิ่นบ่เห็น เห็นแต่เลขบัญชี แต่ว่าบ่ฮู้เฟซเพิ่นเฟซใดก็ทักมาหาเฟซบ่าวโทนก็ได้ เดี๋ยวผมสิจดชื่อไว้นะครับพี่น้อง ก็สิได้ บางทีเฮามาจดชื่อทางนี้ทางพุ้นก็จดชื่อทางพุ้นก็บ่เป็นหยังครับ สิเอามาไล่เบิ่งว่าชื่อใดมันซ้ำกันบ่จั่งซี้นะ เฮาสิได้เอายอดเดียวเนาะครับเนาะ ครูหมอนอิงไปโดมอยู่ครับ แม่นครับ ก็เพิ่นขึ้นรถตู้ไปนำกันแหม เพิ่นขึ้นรถตู้ไปนำกัน เพิ่นก็ต้องอยู่โดมนำกันล่ะครับพี่น้อง ไปฮอดโดมนำกันนั่นล่ะ เบิ่งคลิปบ่าวโทนแล้วสงสารโดนั่งมองตา คืออาการของโด สองช่วง สองอาการเลยครับ ช่วงรถตู้มาฮอด โดก็สิมีอาการหนึ่ง ช่วงรถตู้ไป โดก็สิเป็นอีกอาการหนึ่ง ซึ่งมันแสดงออกชัดเจนแฮงพี่น้อง รถตู้มาฮอดนี่เพิ่นสิดีใจแฮงครับ ดีใจแล่นอ้อมรถตู้ แล่นลัดหน้าลัดหลัง กระโดดโลดเต้น แต่พอแต่รถตู้สิไป คือกันกับเหมือนกันกับว่า เพิ่นสิบ่ไปรั้งไว้อะนะ สิบ่แล่นไปรั้งรถตู้ สิบ่ไปขวางรถตู้ สิบ่ไปแล่นตามก้นรถตู้ แต่เพิ่นสิส่งสายตาแนมแบบ ไปเอื้อยไปสู่งานต่อเด้อ เดี๋ยวหลาสิถ่าอยู่นี่ประมาณนี้นะ <laughs> แต่ว่าก็อดบ่ได้ที่สิย่างไปส่องทางนะแหม ย่างนำก้นไปแล้วก็ไปแนมตามทางนะ โอ้ย บ่าวโทนเห็นก็ยังคิดว่า โดนี่สุดยอด สุดยอดอีหลีครับ ยอมใจโดแฮงครับพี่น้อง แน่นอนของเพิ่นครับ อ่ะ สงสัยมื้อนี้บ่าวโทนคือสิบ่มีคนมาเว้านำแล้วครับพี่น้อง ปกติก็ถ้าน้องอยู่ก็คนก็สิมาเบิ่งแหน่ล่ะ ประมาณ 200-300 เนาะ แต่มื้อนี้เหมือนกันกับว่าเพิ่นไปเบิ่งทางน้องหมดครับ แล้วก็เห็นแวบๆ ว่ามีช่องของบอสโจเพิ่นก็ไลฟ์อยู่แม่นบ่พี่น้อง ไลฟ์แล้วเกี่ยวกับอิหยังลำเพลินอิหยังเพิ่นนี่แหม เพิ่นก็ไลฟ์อยู่นะ แต่ว่าบ่าวโทนก็อยากมาไลฟ์เว้าเรื่องนี้ล่ะครับ เรื่องกฐินเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC บางคนก็อยากมาเบิ่งย้อนหลังก็มาเบิ่งย้อนหลังได้เลยครับว่า เฮาตั้งต้นกฐินเป็นต้นกฐินของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย ต้นกฐินต้นนี้ ตอนนี้เฮาตั้งต้นไว้แล้ว ก็คือรอพ่อแม่พี่น้อง FC มาร่วมต่อยอด ต่อกิ่ง ต่อก้าน ต่อใบออกไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ผู้ใดสะดวกที่สิทำบุญกับวัดกะร่วมทำบุญกับวัดได้ครับ แต่ผู้ใดสะดวกที่สิทำบุญกับต้นกฐินต้นนี้ กะร่วมทำบุญกับต้นกฐินต้นนี้ได้ครับ เฮาสิได้บุญร่วมกันนะครับพี่น้อง เหมือนกันกับว่าเราทำบุญร่วมกันมา ในต้นกฐินต้นเดียวกัน พ่อแม่พี่น้อง FC เชื่อแบบนั้นครับ ทำบุญกับคนมีบุญแล้วเราจะได้บุญ <laughs> บ่าวโทนไปหันมานี่กับเพิ่นเรื่อยๆ ก็ได้รับอานิสงส์จากเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ร่วมกันไปครับ อย่าว่ากันครับ เห็นแล้วสงสารโดครับมื้อเช้า แม่นครับ เอมมี่ก็ไลฟ์ อ๋อ มีหน้า เอมมี่ไลฟ์ โอเคครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโทนก็สิไปหาตักจอกตักแหนมาให้ปลาในบ่อครับ เพราะว่าปลาในบ่อตอนนี้รู้สึกว่าสิหลายขึ้นครับ แล้วก็เฮาปล่อยปลาในกระชังออกกันนะพี่น้อง ปลาในกระชังที่เป็นปลากินพืช มันใหญ่ขึ้นเรื่อยครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อย แล้วบัดนี้เฮาสิหาอาหารมาเสริมให้มัน ก็คือว่าสิไปเอาจอกอยู่ในสาใหญ่นะมาใส่ แล้วบัดนี้ก็สิเอาเฟืองกับขี้งัวนะไปอัด อัด อัดใส่ข้างบ่อไว้ให้มันไปตอดกินเรื่อยๆ นะครับ มันสิสร้าง มันสิเกิดไอ้ลูก เกิดอิหยังเกาะ เขาเอิ้น เกิดไรแดงบ่ มันสิเกิดไรแดง เกิดตะไคร่น้ำ เกิดอิหยัง ปลามันก็สิมากินนะครับพี่น้อง แบบสร้างแหล่งอาหารให้มันน่ะ เป็นแหล่งอาหารเสริม เพราะว่าปลาที่อยู่ในบ่อที่เฮาปล่อยเลี้ยงนี่ มันสิมีปลาไน ปลานิล ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ แล้วก็ปลาทับทิม ซึ่งส่วนใหญ่สิเป็นปลากินพืช ปลาพวกนี้นี่มันสิตอดกินไปเรื่อยครับ ฮากหญ้า ฮากหยัง ฮากไม้ ขอบบ่อน่ะมันตอดกินไปหมด ตอนนี้เป็นถ้ำเป็นโพรงหมดครับ เดี๋ยวสิไปหาเป็นแหล่งอาหารมาเสริมให้มันเนาะครับเนาะ ก็ รอติดตามครับ แล้วก็เฮาสิเฮ็ดแบบใด ปลูกผักจั่งใด แนวใด พ่อแม่พี่น้องรอติดตามเลยครับ สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ พ่อเอกแม่หน่อยก็มารอบนี้เพิ่นก็ได้ไปซื้อผักซื้อหยังไว้แล้วล่ะ ซื้อต้นไม้ไว้แล้ว เตรียมมาไว้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปพัฒนากันต่อ ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง FC แนะนำมาได้ครับ หม่องใดที่แบบว่าเบิ่งแล้วมันน่าสิเฮ็ดแบบนี้ดีกว่า น่าสิเฮ็ดแบบนั้นดีกว่า ลองแนะนำมาเบิ่งครับ อันใดเฮ็ดได้บ่าวโทนสิเฮ็ดตามเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ยอดตั้งต้นกฐินน้องอุ๋งอิ๋ง 11500 บาท งวดนี้ตัดเอาเด้อ <laughs> โอเคครับพี่น้อง กะโชคไผหมานมันเนาะ มื้อวานก็มีมาเพิ่ม ยอดตั้งต้นกฐินก็คือว่า 11,500 แล้วบัดนี้ก็มีพ่อลุงต่อยอดไปอีก 1,000 แม่ฮักบุรีรัมย์ต่อยอดอีก 1,000 แล้วก็ไอ้หัวหน้าสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านต่อยอดอีก 1,000 เนาะครับเนาะ มื้อวานก็ต่อยอดเพิ่มมาแล้ว 3,000 ก็เป็น 1450 ครับพี่น้อง 14500 เนาะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญนำกันครับ ผู้ใดบ่ได้โอนมาร่วมบุญก็อนุโมทนาบุญนำกันได้ครับพี่น้อง สนับสนุนเบิ่งคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามานี่ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทำบุญร่วมกันแหละครับพี่น้อง รายได้พวกจาก YouTube หรือว่าจากการถ่ายคลิปเนี่ย เฮาก็สิเอารายได้ส่วนนี้ล่ะส่วนหนึ่งไปร่วมทำบุญกับวัดนั้นวัดนี้เรื่อยๆ ครับ ก็ส่ำพ่อแม่พี่น้อง FC ได้บุญนำกันเนาะครับเนาะ สายนี้ สายม่วน สายมัน สายฮา สายบุญครับ ไปไสมาไสกะม่วน มันฮา ไปสายบุญครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาแวะเยี่ยมเยียนกันครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็เอาครึ่งชั่วโมงพอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่องอื่นไลฟ์หลายครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังเฮามาร่วมพูดคุยกันใหม่ครับ สวัสดีครับ